ล่วงแล้วล่วงเอามาแลกกันแลกกันลูก
นี่เอามาแลกกัน
ค่ะท่านรอง
แลกกันแลกกันอ่า
ใจดีนะคะ
นี่นี่นี่ให้ให้ให้
มอบรางวัลให้กับ
เออเอาขอขอลูกขอ
ช้าง
เอาลูกมานี่
น่ารักนะคะ
เอ้ยขอ
อันนี้ด้วยใช่ไหม
ตกลงให้คนไหนให้
อ่าให้
ท่านจัดหาท่านท่านจัดนี่นี่
นี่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 
ให้ของที่ระลึก
ให้ให้เก็บเก็บเก็บเชิญเลยค่ะหยิบเลยค่ะหยิบเลยหยิบเลยอ่ะหยิบเลยค่ะหยิบอ่า
แต่ตัวไหนยังไม่ได้ ตัวไหนยังไม่ได้ตัวหลังใช่ไหม
ตัวหลังค่ะตัวหลัง
อืมมอบรางวัลให้ทุกเชือกเลยนะคะท่านรอง
อ่าได้ครบกันหรือยังคะ
ได้ได้ขอครบยัง
ท่านจัดหางานยังไม่ได้
เอาท่านจัดหางานท่านจัดหากำลังจะล้วงตังอยู่ อ่านู่นนู่นอ่ะ
ให้ตัวเล็กให้ตัวเล็ก
อ่ะตัวไหนตัวไหนขอขอท่านยังไม่ได้
ท่านสวัสดิ์ยังไม่ได้
เดี๋ยวค่ะมีมีค่ะมีมีมี
ท่านสวัสดิ์ได้ยัง
แล้วก็ไปไว้ทำอะไรบ้างอ่ะ
ก็เอาไว้อ่าอันนี้ก็จะเป็นตะขอใช้เกาะเงินเกาะทองเนาะตะขอเกาะโชคเกาะ นะไว้จะไว้ ลงเนี่ยนี่สักยันต์ให้เรียบร้อย
ลงสักยันต์ไว้แล้วเหรออ๋อนี่ไง
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้
อันนี้เราเราไว้คุมคุมพวกกลุ่มแรงงานไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย บูชาไว้ด้วยเหรอ
มันมันเป็นมันเป็นเถาวัลย์เหรอ
อ่าตัดใจก็ยังกลัว
ค่ะเป็นเถาวัลย์คือเกาะโชคเกาะลาภเกาะเงินเกาะทอง
อ่ะโอเคไป ถ่ายรูปใช่ไหมถ่ายรูปถ่ายรูปพานไหม
อ่าเชิญถ่ายรูปกับช้างก่อนค่ะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะท่านเชิญเลย
หัวหน้าสวัสดิ์ยังไม่ได้ตะขอนะคะ บอกแกยัง